กาญจนบุรี กระบะซิ่งชนตายาย หลังกลับจากเยี่ยมหลาน สนั่นสามแยกไฟแดงหนองขาว ดับหนึ่งสาหัสหนึ่ง หลานสาวร่ำไห้แทบขาดใจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เกิดอุบัติเหตุรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์ สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน วแหวนคอควาย แปดสามสองสอง กรุงเทพมหานคร ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟร้อย สีแดงดำ หมายเลขทะเบียน ขอไข่ต่อเต่าพอพาน หนึ่งหนึ่งสี่ กาญจนบุรี บริเวณสามแยกไฟแดง หมู่ สี่ ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้นายสมชาย นามสมมุติ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เสียชีวิตคาที่ และนางสุดใจ นามสมมุติ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากรับแจ้ง ร้อยตำรวจโทวราภรณ์ การภักดี รองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองขาว พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า และเจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุธ รุดไปยังที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์พังยับเยินอยู่กลางสามแยก ใกล้กันพบร่างนายสมชายเสียชีวิต และนางสุดใจบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุธเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล นางสาวหนึ่งฤทัย สายไหม อายุ ยี่สิบสี่ ปี หลานสาวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ หลังจากทราบข่าวรีบมายังที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นศพของตาร้องไห้ด้วยความเสียใจพร้อมกับเล่าว่า ตากับยายเดินทางมาจากตำบลหนองตากยาตั้งแต่เช้าเพื่อมาเยี่ยมตนที่ทำงานในตัวเมือง หลังพูดคุยกันได้ไม่นานตากับยายก็เดินทางกลับบ้าน และตนได้รับแจ้งว่าทั้งสองประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตและบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุ และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนศพของนายสมชายทางแพทย์เวรได้มอบให้เจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน